คู่สุดท้ายครับราชบุรีพบกับสมุทรปราการนะครับจะลงเล่น ในเวลาทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้เตะดึกหน่อย ราชบุรีนั้นล่าสุดน่าผิดหวังมากๆคือการแพ้เมืองทองแพ้เมืองทองในชุดที่ไม่เต็มสูบซะด้วยก็ส่งผลให้เห็นว่าปัญหาของเกมรับยังแก้ไม่ได้ครับราฟาเอลเจนเซ่นดูยังต้องปรับตัวครับกับการมายืมเซนเตอร์ให้กับราชบุรีจริงๆก็เป็นตัวความหวังเลยเพราะว่าในเลกแรกเนี่ยการปรับเปลี่ยนระบบไปมาในตำแหน่งประกันหลังสามคนบ้างสองคนบ้างในตำแหน่งเซนเตอร์คู่นะครับ ก็รอคนอย่างราฟาเอลเจนเซ่นนี่แหละแต่ดูแล้วเขายังต้องใช้เวลาในการปรับจูนทีมนะลูกกลางอากาศดีแต่ว่าดูแล้วยังมีปัญหาในเรื่องของการ เรื่องความเร็วนะเจอตัวคล่องๆตัวเร็วๆเนี่ยมีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นเกมรับยังเป็นปัญหาอยู่ดูเกมรุกไม่มีปัญหาหรอกนะแดนเลลองจิวกาซิเดตนะฮะ สิทธิโชควอสรวัตรตัวต่างๆ ตัวเลือกเยอะมากแต่เป็นแค่ว่าถ้าสมมติว่าเสียประตูง่ายๆจุดเปลี่ยนของเกมก็มีอยู่ตลอดนะครับ เปิดเลขสองมาเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะนะครับเล่นในบ้านสามเกมที่มิตรผลนะเสมอ บี จี แพ้เชียงรายและแพ้เมืองทองเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญเพราะว่าจะได้เล่นในบ้านสี่เกมติดต่อกัน หวังว่าจะต้องชนะแต่ว่าก็เจอสมุทรปราการที่ในเลขสองกับคุมการทีมของโยชิดะกุนซือคนใหม่ ก็ยังไม่ชนะเหมือนกันนะครับพวกเขา ลงเล่นในเกมลีกไปสองนัด เสมอกับหนองบัว นำก่อน สองศูนย์ เสมอนัดล่าสุดเล่นกับโบลิเซโลโดนนำก่อนก็ตามตีเสมอได้ยังไม่แพ้ในลีกแต่ว่าใน เอฟ เอ คัพนี่ไปตกรอบนะครับก็ถือว่าสมุทรปราการเองค่อนข้างที่จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ซามูเอลโรซ่าเกมนั้นที่แล้วไม่มีชื่อหวังว่าเกมนี้จะมาพูดว่าตัวอย่างโรซ่ามาเนี่ยผมเชื่อว่า จะช่วยได้เยอะในตำแหน่งเกมรุกนะครับเพราะว่าระบบวิธีการของโยชิดะเนี่ยก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปจาก อิชิอิมากมายนะครับระบบวิธีการในสไตล์ญี่ปุ่นยังมีอยู่ถ้าโรซ่ามาเป็นตัวเลือกในเกมรุกแล้วก็มีชัยวัฒน์กลับมาแล้วนัดล่าสุดนี้ลงสำรองทำประตูตีเสมอได้นะตัวรุกเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะ ซากาอิด้วยนะครับในตำแหน่งด้านข้างโยโตโอโนะมิดฟิลด์คู่กับอินเกรโซถือว่าคลาสไม่ได้ธรรมดาเลยเกมนี้จะขาดทางด้านของชัยวัฒน์บูราณที่ติดโทษแบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้นะครับผมมองว่าสมุทรปราการค่อนข้างที่จะเป็นรองนะครับแต่ราชบุรีก็ไม่ได้เหนือกว่ามากกับฟอร์มในช่วงหลังแต่ผมมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ราชบุรีจะเน้นมากๆและก็ด้วยการลงเล่นในบ้านจะเป็นจุดแข็งของพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเจอกับสมุทรปราการในบ้านที่มิตรผลสเตเดียมเนี่ยชนะรวด ผมมองว่าราชบุรีจะทำได้นะครับ